การดำเนินชีวิตให้อยู่รอดปลอดภัยในสังสารวัตรเราก็จะต้องรู้ว่าสิ่งไหนเป็นบุญสิ่งไหนน,เป,น,หน,นเป็นบาปอากุศลแล้วดำรงตนให้อยู่ในเส้นทางแห่งบุญเส้นทางแห่งความดีเพราะถ้าไม่รู้ในสิ่งเหล่านี้แล้วน่ยจะทำให้เราเนี่ยพลาดลั้งไปทำบาปอากุศล ทำให้ชีวิตมัวหมองได้เมื่อไม่รู้ก็ต้องสแสวงหาผู้รู้เข้าไปสอบถามในสิ่งที่สงสัยที่สำคัญต้องหมั่นกลับไปหาผู้รู้ภายในคือพระธรรมกายโดยวิธีการหยุดใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่7จ็ดแสวงหาความร,รู้แจ้งที่เกิดจากปัญญาณบริสุทธิ์ แล้วเราก็จะได้เข้าถึงผู้รู้แจ้งเห็นแจ้งภายในจะได้แนวทางที่ถูกต้องสมบูรณ์พระสมมาสมุทธเจ้าตรัสไว้ในกลสูตรว่าดูก่อนบิกษุทั้งหลายบรรพชิตผู้มีศีนทั้งหลายเข้าไปหาสกุลใดมนุษย์ในสกุลนั้น ย่อมประสบบุญเป็นอันมากโดยฐานะห้าประการคือสมัยใดบางปชิตผู้มีศีลเข้าไปหาสกุลจิตของพวกมนุษย์ย่อมเลื่อมใสสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติปฏิปทาที่ยังสัตว์ให้เป็นไปพร้อมเพื่อสวรรค์สมัยใด บรรพชิตผู้มีศีลเข้าไปหาสกุลพวกมนุษย์พากรนลุกต้อนรับกราบไหว้ให้อาสนะสมัยนั้นสกุลน,นั้นชื่อว่าปฏิบัติปฏิปทาที่ยังสัตว์ให้เป็นไปพร้อมเพื่อเกิดในสกุลสูงสมัยใดเมื่อบรรพชิตผู้มีศีลเข้าไปสู่สกุล พวกมนุษย์ย่อมกำจัดมลทินคือความตรณีสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติปฏิปทาที่ทำตนให้เป็นไปพร้อมเพื่อความเป็นผู้มีศักย์ใหญ่สมัยใดเมื่อบรประชิตผู้มีศีลเข้าไปสู่สกุลผู้มนุษย์จัดของถวายตามกำลังสมัยนั้น สกุลน,นั้นชื่อว่าปฏิบัติปฏิปทาที่ทำตนให้เป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีโภกทรัพย์มากสมัยใดเมื่อบรรพิตผู้มีศีลเข้าไปสู่สกุลผู้มนุษย์ย่อมไต่ถามฟังธรรมสมัยนั้นสกุลน,นั้นชื่อว่าปฏิบัติปฏิปทาที่ทำตนให้เป็นไปพร้อม พื่อความเป็นผู้มีปัญญามากอันนิสงการได้เห็นสมณนนะมีบันทึกเอาไว้ในประไตยปิดกมากมาย mm. เช่น mm. เพียงได้เห็นพระพุทธเจา้าชื่อครู่เดียว mm. เห็นแล้วก็มังเกิดความเลื่อมใสครั้งละลอบไปก็ได้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์แต่ถ้าความเลื่อมใสนั้น แสดงออกมาทางกายและวาจาผลแห่งการเห็นสมณนะก็จะทับทีมมากยิ่งไปกว่านั้นอีกเหมือนดังพุทธวจนะที่หลวงพ่อได้ยกขึ้นกล่าวอ้างข้างตนนั่นแหละเช่นแต่หากเราเห็นเพียงชัว่วขณะแต่เห็นท่านเดินผ่านไปหรือเราเพอเอิญเดินไปเห็นท่านแล้วก็แสดงความเคารพก็ว่านมือไหว้ ด้วยจิตที่เลื่อมใสหากไม่สะดวกในการกราบก็ประนมมือไหว้ถ้าไหว้ไม่สะดวกก็แสดงความเคารพโดวยวิธีใดวิธีหนึ่งเช่นหลีกทางให้ท่านก่อนอย่างน้อยที่สุดก็แลดูท่านด้วยจิตที่เลื่อมใสนี่เป็นกิริยาที่จะทำให้เกิดบุญกุศลเกิดสิริมงคลแก่ตัวเรานะจ๊ะ ทีนี้เรามารับฟังกันต่อถึงเรื่องการเห็นสมณะของพระเจ้าอาโศกมหาราชผลใงการได้เห็นสมณะน้อยคือสมณเณรนิโครธพระองค์ได้ทำความเริ่มใสให้เห็นเบนรูปรธรรมที่ปรากฏแก่ชาวโลกอย่างไรบ้างพอพูดถึงสมณเณรนิโครธครั้งใดหลวงพ่อก็รู้สึก ปรื้มปิติใจทุกครั้งเพราะท่าน,นาเป็นต้นบุญต้นแบบของสมณนเณรผู้เป็นเหล่ากอของสมณะเ,เป็นแสงสว่างท่ามกลางความมืดที่พลิกใจของพระราชาให้หันมาเลื่อมใสในพระบุทธศาสนาและผลแห่งความเลื่อมใสในครั้งนั้นด้วยทรงผลันยิ่งใหญ่เรื่อยมาจนถึงพวกเราในปัจจุบัน เรื่องก็มีอยู่ว่าเบอระเจศกเกิดความศรัทธาในสมมนเนนิโครธแล้วก็ได้นิมนต์พระมาฉันในพระราชมเทียนยิ่งเห็นกริยามรยาที่สงบสำรวมเห็นอินทรียที่ฝ่องใสของภิกสุสงสงทุกรูปก็ยิ่งปีติรู้สึกว่าได้ทำบุญถูกเนื้อนาบุญจริงๆ องทรงรับสั่งให้สร้างมหาวิหารชื่อว่าโศการามทรงตั้งพัดไว้เพื่อถวายภิกษุหกแสนลูกมิยวันหนึ่งขณะที่ทรงถวายมหาทานเี่โศการามท่ามกลางพระภิกษุสงฆ์ท่านได้ตรัสถามปัญหาว่าท่านผู้เจริญพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงแล้ว มีประมาณเท่าไหร่พระสงฆ์ถวายพรว่ามหาบพิษพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงแล้วนั้นมี8ป0 0 0สี่พันรฐรรมบัคขันพระราชาทรงเลื่อมใสในพระธรรมจึงรับสั่งว่าจะบูชาพระธรรมขันแต่ละขันโดวยวิหารแต่ละหลังทรงสละพระราชาทรัพย์ถึง96้กโก รับสั่งผู้อมาตย์ให้สมงพนักงานไปช่วยกันสร้างวิหาร84,000หลังไว้ในพนรแปดมื่0 0พันครสมพระอง์เองได้ทรงเริ่มการงานในอโศกมหาวิหารในอโศการามเมื่อมหาวิหาร84,000หลังสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทรงรับสั่งให้ประกาศทั่วพปณนครว่า อีกเจ็ดวันจะมีการฉลองพระวิหารขอให้ประชาชนทั้งหมดจงสม,มาทานศีลแปดเพื่อเตรียมการฉลองพระวิหารพอครบเจ็ดวันพระราชามีหมู่เสนาหม,มาดหลายแสนซึ่งแต่งตัวด้วยเครื่องอลังการทุกอย่างสเสด็จเที่ยวชมพระนครที่ตกแต่งระดับประดาเป็นอย่างดี เสด็จพระราชจะดำเนินไปยังพระวิหารได้ประทับยืนอยู่ณท่นะามกลางภิกษุสงฆ์ภิกษุที่ประชุมกันในขณะนั้นมีประมาณ80โกศภิกษุนี้มีประมาณ9ล้านหแสนจะพวภิกษุเพื่อเป็นพระกีณศพประมาณแสนลูกท่านพระโมคคลีบุตรติสเถระได้ทำปาฏิหาริย์ช่วโลก,กับวิวรณ คือการเปิดโลกสามให้พระราชาได้ทอดทัศนาพระราชาประทับยืนอยู่ที่อโศการามทรงเหลือดูตลอดทั้งสี่ทิศไต้ทบพระเนรเห็นชมพูทวีปมองเห็นพระวิหาร84,000หลังที่รุ่งโรจอยู่ในการบูชาในการเฉลองพระวิหารอย่างโอราณสมประกอบด้วยปีติ ปราโมทใจเป็นอย่างมากจึงตรัสถามภิกษุสงฆ์ว่าข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญในพระศาสนาของพระโลกนาถเจ้าของเราทั้งหลายมีใครบ้างได้สละทรัพย์บริจาคทานมากมายเหมือนอย่างนี้พระมหาเถระรถวายพระพรว่ามหาบพิษขึ้นชื่อว่า พุทถวายปัใจจัยในพระศาสนาของพระทศพลเช่นกับพระองค์ในเมื่อครั้งพระตถาคตเจ้ายังทรงมีประชนชีพอยู่นะไม่มีใครเลยโรงคเท่านั้นทรงมีการบริจาคที่ยิ่งใหญ่พระราชาทรงสดับค์คำของพระเถระแล้วก็ยิ่งเกิดความปีติจึงทรงดําริว่า เราได้ถวายปัจจัยมากที่สุดเรากำลังยกย่องเชิดชูพระพุทธศาสนาเมื่อเป็นเช่นนี้เนะี่ยเราก็จะได้ชื่อว่าเป็นทายาทแห่งพระศาสนาหรือ,อยังหนอบาลกตรัสถามภิกษุสงฆ์ว่าข้าแต่พระคุณเจ้าผูดเจริญโยมมจะเป็นทายาทแห่งพระศาสนาแล้วหรือยัง พระเถละถวายพรว่ามหาบพิษผู้ถวายปัจจัยได้ชื่อว่าผู้อุปถากค่าน,นั้นผู้ใดพึงถวายจจตุปัจจัยกองตั้งแต่แผ่นดินสูงจรอดถึงพรหมโลกคนนั้นก็ยังไม่ถึงความนับว่าเป็นทายาทในระศาสนาได้ส่วนบุคคลใดให้บุตรผู้เป็นโอรสของตนบวช บุคคลนี้เนี่ยท่านเรียกว่าเป็นทายาทแห่งพระศาสนาพระเจอาโศก่อได้ฟังวิสัชนาเช่นนั้นแล้วน่ยก็ปราลบกับพระกุมารซึ่งตามปกติก็มีพระประสงค์อยากจะพนนทอยู่แล้วแต่ยังไม่ได้โอกาสครั้นพระบิดาตรัสถามพระกุมารก็เกิดมาหาปิติ ที่ตนจะได้โอกาสบรรพชาจึงทูลขออนุญาตบรรพชาเมื่อได้รับอนุญาตแล้วไม่เห็นทกักกลมารร้อมด้วยพระธิดาสังคมิตาก็ออกบรรพชาบวชได้ไม่นานก็บรรลุธรรมเป็นพระอระหรันตั้งแต่นั้นมาพระเจ้าโศกก็ได้ชื่อว่าเป็นญาติกับพระศาสนาและก็ช่วยธนบำรุง พระพุทธศาสนาอย่างเต็มที่เต็มกำลังพระพุทธศาสนาก็จะเริรุ่งเรืองไปทั่วชมพูทวีปอีกครั้งหนึ่งทรงเป็นองค์อุปถัมภ์ในการสังคยน,นาพระไตรปิฎกทรงระธรรมทูตไปเผยแผ่ต่างประเทศทั่วโลกแล้วก็ทรงพระสนะเถระกับพระอุตรเถระ มาที่สุวรรณภูมิซึ่งคือแถบประเทศเหมนไทยลาพมานี่เองเห็นไหมจ๊ะว่าการได้เห็นสมณนะเห็นสมณเณรผู้เป็นเหล่ากอของสมณนะเป็นสุดยอดแห่งการเห็นทุกสิ่งทุกอย่างและนั่นคือทางมาแห่งบุญกุศลที่ทำให้เราได้สติไม่ประมาท ชื่อว่าได้บูชาพระรัตนตรยัยผลบุญนั้นก็จะส่งให้เราถึงพร้อมไปด้วยมนุษย์สมบัติที่ปยสมบัติและกันดิพานสมบัติเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายได้เกิดในยุคสมัยที่ยังมีสมณะเหลืออยู่นับว่าเป็นผู้มีโชคอันประเสริฐแล้วก็อย่าได้ดูเบาเวลาเห็นพระบินาบาท ผ่านมาหน้าบ้านของเราท่านมาปลดเราในยามเช้าเพื่อน,นำบุญมาให้เราถึงหน้าบ้านแล้วก็ให้มันทำบุญตักบาตรถวายทานกับท่านด้วยความเคารพเลื่อมใสให้ทำกันอย่างเต็มที่เต็มกำลังอย่าได้ขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียวนะจ๊ะในที่สุดนี้ หลวงพ่อขอหน่วยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิน้นให้มีสุขภาพประนามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุไขยืนยาวได้สร้างบาร,รมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นมันสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายให้มีดวงปัญญาสว่างสวัยได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเถอ อภวนาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรมมาเถิท่านผู้ใจบุญมาช่วยคำจุนพระพุทธศาสนา